ทุกคนมีการจ่ายค่าบิลมือถือกันทุกเดือนไหมครับ และทุกเดือนที่จ่ายไปเคยได้รับเงินคืนไหมครับ วันนี้ผมมีวิธีที่จะทำให้การจ่ายบิลในแต่ละเดือนของเราได้เงินคืนแล้วนะครับ ถ้าอยากรู้ตามมาดูวิธีกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ให้เข้ามาที่แอป shopgenix นะครับ ที่รูปตัว S กดที่รูปร้านค้านะครับ ถ้าเราจ่ายบิลมือถือเป็นรายเดือนนั้น ให้เข้ามาที่แอป Lazda นะครับ ถ้ายังไม่มีแอป Lazda ในเครื่อง ก็ให้โหลดเข้าเครื่องและสมัครให้เรียบร้อยก่อนครับ อ่านรายละเอียดเงื่อนไขของแอปให้เรียบร้อย ก่อนกด Continue to App ครับ ให้เข้ามาที่เติมเงินบิลอาหาร เข้ามาที่จ่ายบิลนะครับ เข้ามาที่บิลจดทะเบียนกับมือถือ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วระบบจะแจ้งยอดเงินที่ต้องชำระนะครับ มีวิธีให้เลือกชำระบิลหลายวิธีนะครับสำหรับผมนั้นเลือกวิธีจ่ายผ่าน Mobile Banking ของกรุงไทยนะครับ กดยืนยันนะครับ ตรวจสอบยอดและกดสั่งซื้อ เสร็จแล้วกลับมาเข้าดูที่ Lazda อีกครั้งนะครับ จะขึ้นว่าชำระสำเร็จ พร้อมแสดงหมายเลขคำสั่งซื้อ ซึ่งหมายเลขคำสั่งซื้อนี้ เราสามารถนำไปแสดงได้นะครับ กรณีที่เราไม่ได้รับคะแนน หลังชำระเงินแล้ว 3 วัน จะรับคะแนนคืน ซึ่งสามารถแลกเป็นเงินได้
หากสนใจที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้ กดเข้ามาเลยนะครับ หรือทักมาว่าสนใจและผมจะมาแนะวิธีให้นะครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ช่วยแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ